สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะครับเป็นดวงช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งการพยากรณ์ดวงนั้นก็จากการอ่านไพ่ยิปซีเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ ก็ขอ ให้ท่านพิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวก พลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดวงช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับในการงานการเงินความรัก โดยพอประมาณนะครับจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีพลังกายพลังใจที่สดชื่นแจ่มใสนะครับมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกๆวันทุกๆเช้านะครับให้ มีพลังบวกที่จะก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองความสำเร็จความเติบโตในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดวงการงานการเงินความรักนะครับ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะครับก็ช่วงเป็นเวลาดังกล่าวนี้ก็การรอคอยที่จะรับผลประโยชน์ผลผลิต ที่อะไรที่ได้ทำเอาไว้ลงทุนเอาไว้นะครับทุ่มเทแรงกายแรงใจทุ่มเงินทุนลงไว้ ก็กำลังจะเกิดผลรับผลรายได้ที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับที่จะออกดอกออกผลให้มีความมั่นคงต่อไป นะครับที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้รับนะครับ แล้วก็ Two of Pentacles สอง เหรียญนะครับ แล้วก็ไปใบนี้ก็พยายามจะออกมาด้วยนะครับก็ King of Swords ราชาถือดาบนะครับก็มีการปรับสมดุลต่างๆในเรื่อง ของการงานนะครับการเงินและก็มีการใช้เหตุใช้ผลในการคิดพิจารณาใคร่ครวญนะครับกับอะไรก็ตามที่มาสร้างให้เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับก็จะ นำประสบการณ์นำความรู้ใช้เหตุใช้ผลมาวิเคราะห์ก็ทำให้การ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆก็เป็นไปไปได้ด้วยดีนะครับก็สามารถจัดการทุกอย่างให้ลงตัวเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็ความเป็นเดอะซัน นะครับชีวิตก็สู่ความสุขสดใสนะครับการงานการเงินที่มีเข้ามาก็ทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีชีวิตที่สดใส การงานที่รุ่งเรืองมั่นคง การเงินที่เข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ความรักก็จะได้รับการพัฒนาไป ในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมนะครับไพ่เดอะซันขึ้นมาก็บ่งบอกถึงสิ่งดีๆในหลายๆเรื่องในหลายๆอย่างในทุกๆอย่างกับชีวิตของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะครับ ก็เป็นการได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ The Magician อาจจะมีธุรกิจอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้ท่านได้รับได้ความเติบโตเกิดขึ้นนะครับ ความรู้ความสามารถของท่านนั้นมีมากมายเหลือขนานะครับ ทั้งประสบการณ์และไม่ประสบการณ์ ที่มีนะครับ ก็ทำให้ท่าน สามารถบริหารจัดการได้ด้วยดีนะครับ อย่างรู้ถึงปัญหา อย่างรู้ถึง สิ่งที่จะวางโครงการวางแนวทางให้เป็นไปที่ให้เกิดผลประโยชน์นะครับในงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดใช้วาจาก็เป็นไปในทิศทางที่ดี งานที่ใช้ในเรื่องของด้านความคิด ด้านของการวางแผนอะไรก็ตามนะครับ ก็จะได้รับการวางแผนที่ดี ทำให้เดินทางไปสู่ทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะครับ งานที่เป็นงานที่รักงานที่ชอบ งานที่โปรดงานที่ปรารถนานะครับ ก็ทำให้ทิศทางทางการงานนั้นก็เดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้พุ่งทะยานรวดเร็วเหมือนกับงานบางงานหรือเกี่ยวกับ ธุรกิจที่ สร้างความเติบโตอย่างรวดเร็วว่องไวนะครับ แต่ การงานของท่านนั้นก็จะก้าวไปเรื่อยๆด้วยความมั่นคงด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ ในการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็ทำให้ทิศทาง ทางการงานของท่านมีความมั่นคงนะครับ แล้วก็ อาจจะมีสถานการณ์ของบางอย่างที่มีเข้ามา ทำให้ท่านต้อง คิดต้องไตร่ตรองด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ที่บางที สถานการณ์ของบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นกับท่าน ก็จะส่งผลถึงสุขภาพของร่างกายได้ด้วยนะครับ ที่บางทีช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นได้ ที่อาจจะทำให้ ไปทำงานไม่ได้ อันนี้ก็ต้องพยายามดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องนั้นเราเก็บมาคิดจนเกินไปก็อาจจะไม่เป็นผลดีนักนะครับ ดูในปัจจุบันสิ่งที่เป็นจริงพิจารณาถึงเหตุถึงผลในความปัจจุบัน ก็จะดีที่สุดนะครับ <coughs> อะไรที่เคยเป็นปัญหาก็ถ้ามันไม่สามารถไปแก้อะไรได้ก็ผ่านๆไปนะครับนำแก้บทตัวอย่างมาเป็น ตัวให้เรามาวิเคราะห์ในการที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ Eight of Cups โอกาสดีๆก็มีเข้ามานะครับ ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็หมายถึงว่าบางทีเราใช้ความรักความใส่ใจความดูแลเป็นพิเศษนะครับ ก็ใช้คิดใคร่ครวญไม่ใช่เรื่องคิดมากนะครับ บางทีก็จะเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ถึงเหตุถึงผลถึงสิ่งที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการคิดไตร่ตรองมากเป็นพิเศษสักหน่อยนึงครับ โอกาสดีๆก็มีเข้ามานะครับ ที่ยื่น เข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับ คนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีได้ทำนะครับ ใครที่จะไปเรียนต่อศึกษาต่อก็มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นที่จะไปสู่ของการที่พึงปรารถนาที่จะเรียนจะศึกษาต่อที่รักที่พึงประสงค์นั้นนะครับ ห้าเหรียญนะครับ Ten of Pentacles นะครับเอาก็ Five of Pentacles ขออภัยครับห้าเหรียญนะครับ ก็บางทีสถานการณ์บางอย่างก็จะมีการสะดุดบ้างในเรื่องของการงาน และก็เส้นทางทางการเงินก็บางคนถ้าการบริหารไม่ดีก็จะมีบ้างในบางช่วงที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้เกิดการสะดุดได้เช่นกันนะครับ แม้ว่าบางทีท่านจะมีเงินอยู่ใน มือในบัญชีอยู่มากมายก็ตามนะครับ แต่บางทีก็บางสถานการณ์ที่ท่านต้องการจะใช้เงิน ต้องจัดการกับเรื่องบางเรื่องบางทีเงินนั้นก็จะมาไม่ทันท่วงที กับบางเวลาที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องต้องจัดการบริหารเรื่องการเงินที่ดีพอสมควรในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้านะครับ เรื่องของการเพียรพยายามต่อสู้กับการได้โอกาสในเรื่องของการงาน ที่อาจจะมีการแข่งขันในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ที่ท่านชาวราศีอาลัคนาราศีกุมต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับ เรียกว่าช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ในช่วงเวลาตลอดสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ท่านจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรกับการทุ่มเทนะครับ ในการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเข้ามาในการที่จะสร้าง ให้เกิดสิ่งที่มั่นคงขึ้นอะไรที่ดีๆนะครับ มีการพิจารณาใคร่ครวญที่จะนำมาเสริมมาเพิ่มเติมให้เกิดการงานที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดี เพื่อให้เกิดความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะคิดอยู่ตลอดนะครับ ก็เรียกว่า ความคิดของท่านไม่ได้ว่างเว้นนะครับ ในแต่ละวันนะครับ นั้นในเจ็ดวันก็จะคิดใคร่ครวญอยู่ตลอดนะครับ ในการที่จะมองหาอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะให้มีเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่กัดขวางความรุ่งเรือง กัดขวางความเติบโต ขัดขวางเส้นทางที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับ ก็ท่านจะคิดวิเคราะห์อยู่เสมอนะครับ เพื่อที่จะกำจัดกับปัญหาเหล่านั้นให้ออกไปนะครับ ก็คิดใคร่ครวญด้วยความรู้ด้วยความฉลาดของท่านนะครับ ด้วยความเป็นนักปราชญ์ผู้รอบรู้มากด้วยประสบการณ์ แม้ไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะครับ ก็สามารถหยั่งรู้ถึงเหตุถึงผลในการที่จะแก้ไขในการที่จะคลี่คลายกับปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับ เหตุผลที่เข้ามาสม่ำเสมอ ความรู้ความเข้าใจนะครับ ก็จะทำให้ไปสู่ความสมดุลเกิดขึ้น ให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ อะไรใหม่ๆก็เข้ามาเสริมเพิ่มเติมเพื่อพัฒนานะครับ อะไรที่มันไม่ดีก็จะถูกกำจัดออกไป ก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเดินเป็นไปในทิศทางที่ดีเดินไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆแก้ ค่อยๆจัดการ ค่อยๆแก้ไขนะครับ แม้จะไม่เร่งรีบพุ่งทะยานอะไรมากมายนะครับ แต่ท่านก็จะคิดใคร่ครวญอยู่สม่ำเสมอ นะครับ ไม่ว่างเว้นนะครับ ตลอดสัปดาห์ก็จะคิดใคร่ครวญอยู่เสมอ มองหาจุดเสียจุดบอดของการที่จะทำให้การงานไม่คืบหน้า จุดบอดที่ทำให้การงานทุลักทุเล นะครับ ที่ไม่สร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้น ก็จะถูกการกำจัดออกไปนะครับ และก็มีอะไรใหม่ๆที่สร้างความเติบโตความรุ่งเรืองที่จะสร้างให้ชีวิตนั้นสดใสให้เกิดขึ้น เกิดขึ้นอย่างตลอดนำมาเสริมเพิ่มเติมตลอดนะครับ กับแนวคิดใหม่ๆอะไรใหม่ๆแนวทางที่สร้างสรรค์ที่ดีๆนะครับ เข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มเติม ก็ทำให้ทิศทางทางการเงินของ ชาวรักลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับ ก็มีการเติบโตที่ดีนะครับ ไปสู่ชีวิตที่สดใสนะครับ คนที่เคยยุ่งยากลำบากในเรื่องของการเงิน คิดมากในเรื่องการเงิน มีความทุลักทุเลในเรื่องของการเงินนะครับ ก็จะได้รับการปรับสมดุลในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับ เกิดขึ้นในทิศทางที่ดี ส่วนคนที่ดีอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาบ้างที่ผ่านมาในเรื่องของเส้นทางทางการเงิน ก็จะได้รับการแก้ไขเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่สดใสนะครับ ต่อไปก็จะมีเกิดผลผลิตรายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับ ผลตอบแทนที่เข้ามาก็ทำให้ชีวิตนั้นก้าวไปสู่ความสดใสรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องของ รายจ่ายช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ที่อาจจะมีรายจ่ายที่พุ่งตัวอยู่เช่นกันนะครับ ที่รายจ่ายหลักๆที่มีอยู่เรียงรายที่จะต้องจัดการหาเงินมาจัดการชำระนะครับ บางทีบางท่านก็จะมี การสะดุดบ้างในช่วงบางครั้งบางคราวในการที่จะหาเงินเข้ามาชำระมาจ่ายในบางครั้งนะครับ ที่ทำให้คิดมากได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ทำให้ท่านนั้นมีความรู้ความสามารถที่จะคลี่คลาย ไม่ว่าปัญหาใดๆเข้ามานะครับ ก็จะจัดการได้ด้วยดีนะครับ ชีวิตของท่านจะก้าวหน้าต่อไปด้วยความสดใสในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับ คนที่โสดอยู่นะครับ ก็ ก็ยังคืบหน้าเดินต่อไปนะครับ ในการที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะมอบความรักให้นะครับ ก็บางทีก็ยังไม่เจอนะครับ อาจจะ <coughs> ด้วยคิดมากเรื่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ ทำให้ยังไม่เจอรักในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ บางคนก็มีโอกาสนะครับ ที่จะได้พบรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้เช่นกัน ที่จะไปสู่ความรักความสดใสที่ดีในอนาคตนะครับ หรือบางคนก็มีการเล็งๆเพื่อนอยู่ในการที่จะให้พัฒนา กลายมาเป็นความรักแบบจันชู้สาวนะครับ ด้วยเสน่หานะครับ บางทีก็คบกันมาแบบเป็นเพื่อนก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ก็มีอะไรที่คลุกคลีรู้ใจซึ่งกันและกัน ก็อาจจะมีการคิดที่จะให้เปลี่ยนแปลงจากสถานะความเป็นเพื่อนขึ้นมาเป็นคนรักนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ของบางท่านบางคนนะครับ ส่วนคนที่คบกันที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจที่มีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ที่คบกันมาเดินกันมาแล้วก็มีความทุลักทุเลในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็ทำให้คิดมากในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามนะครับ ถ้าอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ลดความยุ่งยากลำบากลงก็ มอบความรู้สึกดีๆให้กันแล้วก็คุยกันปรึกษาหารือกันนะครับ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น จะได้รับการพัฒนาที่ดีนะครับ มองด้วยเหตุด้วยผลนะครับ อย่าใช้อารมณ์ ปรึกษาหารือกัน ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความสมดุลขึ้น และก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แม้จะเชื่องช้าก็ตาม แต่ความรักความสัมพันธ์ก็จะเกิดในทิศทางที่ดีและก็อบอุ่นได้นะครับ ขอให้เพียงแต่ มองกันในทิศทางที่ดีเข้าหากันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นช่วงของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อย มีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการพัฒนาให้มีความสุขไปในสู่ทิศทางที่ดีนะครับ มีการรู้จักใช้วาจาใช้คำพูดมาคุยกันเจรจากัน ให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ กลับมาดีกันอย่างที่ปรารถนานะครับ แต่คู่ใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็มีความ เข้าใจกันมอบความรู้สึกที่ดีๆให้กันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับ ได้รับการพัฒนาดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความอบอุ่นความรักที่ชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับก็เป็นความรักที่มีมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงต่อไปนะครับที่จะเติบโตในความรักความสัมพันธ์อย่างยั่งยืนนะครับและนี่ก็คือ ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงวันเวลาวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับก็โดยประมาณนี้นะครับความการงานการเงินและก็ความรักนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ